ถ้าคุณเลือกทางเดินชีวิตของคุณเองแล้วว่าคุณอยากทำอะไรหรืออยากเป็นอะไรอะต้องแน่วแน่แล้วก็ชัดเจน ต่อให้เรื่องตรงหน้ามันจะเป็นไงก็ช่างอะคือเราต้องแบบคงมั่นในเจตนารมณ์ของเราว่าเราจะทำอาชีพนี้ เราจะเป็นสิ่งนี้ เวลาที่เราอยู่กับสิ่งที่เราชอบอะค่ะทุกคน คือมันจะมีความตื่นเต้น มันจะมีความสนุก คือมันจะมีความหลงไหล เคยไหมที่เราทำอะไรแล้วแบบ เราอยู่กับมันได้ทั้งวี่ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกให้เราทำเลยอะนั่นแหละมันคือการที่คุณได้ทำตามเสียงหัวใจของตนเองนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่วันนี้จิตตกหมดไฟหรือหมดพลังในการใช้ชีวิต สิ่งแรกที่KruEllieอยากให้ทุกคนทำนะคะ นั่นก็คือ ต้องทำตามเสียงหัวใจของตนเองก่อน อะไรที่คุณชอบในชีวิต คุณมีสิทธิ์ที่จะทำมัน คุณมีสิทธิ์ที่จะลิขิตชีวิตของตนเอง อะไรที่แบบเราทำแล้วมีความสุขอะทำไปเลย ไม่ต้องให้ใครมาเป็นคนกำหนดอนาคตและชีวิตของเรานะคะ เพราะเราเกิดมาเราสามารถที่จะเลือกลิขิตชีวิตของเราเองได้ว่าเราอยากทำอะไร เราอยากเป็นอะไร ฉะนั้นนะคะ เราสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากทำได้หมดเลย รู้ว่าจริงๆแล้วพลังใจอ่ะมันสำคัญมากในการที่จะขับเคลื่อนชีวิต จะเปิดฟังตอนขับรถหรือเปิดฟังตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องอ่านหนังสือให้ยาก แล้วคุณจะรู้เลยว่าต่อให้ความฝันของคุณนะคะ มันจะแบบใหญ่มากแค่ไหนอ่ะ คุณก็สามารถที่จะทำได้ เพราะเราทุกคนลิขิตชีวิตของเราเองค่ะ